ได้เลยครับนี่คือ part 1ของเรื่องราวความยาวประมาณ 9501050 คำ ภาษาไทย ที่คุณต้องการผมเขียนให้เป็นสำนวนเล่าเรื่องจริงสยองขวัญมีจังหวะสั้นต่อประโยค เพื่อให้อ่านหรือพากย์ได้ราว 140160 คำต่อนาที และจะทิ้งปมให้สามารถต่อใน part 2-4 ได้ part 1 ค่ำคืนในดูไบเงียบสงัดแต่เต็มไปด้วยแสงไฟระยิบระยับ เสียงเครื่องยนต์ซุปเปอร์คาร์ดังสะท้อนตามถนนริมอ่าว อากาศร้อนจัดผสมกลิ่นน้ำหอมตะวันออกชวนเวียนหัว คฤหาสน์หรูของตระกูลอันมาซีตั้งตระหง่านกลางย่านเศรษฐี ภายในมีรั้วสูงสีขาว และกล้องวงจรปิดทุกมุม ที่นั่นคือบ้านของบิลาลบุตรชายมหาเศรษฐีพันล้าน เขามีทุกสิ่งที่เงินซื้อได้แต่ไม่เคยมีความสุขจริง ใบหน้าคมสันเต็มไปด้วยความหยิ่งและความกลัวซ่อนอยู่ลึก เขาไม่เคยบอกใครว่าเขารู้สึกถูกขังในโลกทองคำ และในบ้านหลังนั้นมีหญิงสาวฟิลิปปินส์คนหนึ่งชื่อมาเรีย มาเรียอายุ 26 ทำงานเป็นแม่บ้านรับใช้ เธอทำงานหนักตั้งแต่เช้าจนค่ำไม่เคยบ่นสักคำ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความหวังอยากมีชีวิตใหม่ แต่โชคชะตากลับกำลังพาเธอสู่หายนะที่ไม่มีวันนี้ บิลาลพบมาเรียครั้งแรกในห้องครัวที่เต็มไปด้วยกลิ่นเครื่องเทศ เขาเห็นเธอก้มหน้าหั่นผักด้วยมือสั่นเล็กน้อย เสียงมีดกระทบเขียงดังเป็นจังหวะราวหัวใจเต้นแรง เขามองเธอด้วยสายตาที่ไม่ควรมองผู้รับใช้ เธอรู้สึกได้แต่ไม่กล้าพูดอะไรออกมา วันนั้นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความลับที่อันตราย คืนต่อมาบิลาลแอบเดินลงมาที่ห้องครัวอีกครั้ง เขาพบมาเรียนั่งซักผ้าในถังน้ำพลาสติก มือของเธอแดงเพราะน้ำยาซักผ้าแรงเกินไป เขานั่งลงข้างเธอโดยไม่สนใจมารยาทใดๆ มาเรียตัวสั่นแต่ไม่อาจปฏิเสธเสียงที่ออกจากปากเจ้านาย เขาพูดเบาๆว่าไม่มีใครต้องรู้เรื่องระหว่างเรา คืนนั้นคือจุดเริ่มของความสัมพันธ์ที่เธอไม่เคยเลือก เสียงลมทะเลทรายพัดแรงพาเม็ดทรายเข้ามาในรั้วบ้าน เธอร้องไห้เงียบๆในห้องเล็กหลังคฤหาสน์ในคืนนั้น เวลาผ่านไปเดือนแล้วเดือนเล่าความลับยิ่งหนักอึ้ง จนกระทั่งวันหนึ่งมาเรียเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง อาการคลื่นไส้ตอนเช้าและการอ่อนแรงบ่อยครั้ง เธอรู้ดีว่าตัวเองกำลังตั้งครรภ์ เธอกุมท้องแน่นในห้องน้ำเล็กที่มีกลิ่นสารฟอกขาว น้ำตาไหลเพราะเธอรู้ว่าเรื่องนี้อันตรายเกินไป การตั้งครรภ์ของเธออาจกลายเป็นเรื่องอื้อฉาวระดับประเทศ หากครอบครัวอันมาซีรู้ข่าวเกียรติยศจะถูกทำลาย บิลาลรับรู้เรื่องนี้จากปากเธอในคืนหนึ่งที่เงียบงัน เขาเงียบไปนานก่อนจะเอ่ยประโยคที่ทำให้มาเรใจสลาย เขาพูดช้าๆว่านี่ไม่อาจเกิดขึ้นได้ น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความโกรธและความกลัว เขาเดินไปเดินมาในห้องกว้างเหมือนสัตว์ถูกขัง มาเรียพยายามอธิบายว่าเธอไม่ได้ตั้งใจ เธอบอกว่ามันคือชีวิตที่กำลังเติบโตในท้อง แต่เขาปัดมือเธอออกอย่างแรง เขาตะโกนว่าหากพ่อของเขารู้ทุกอย่างจะพังทลาย ในบ้านนั้นเกียรติและชื่อเสียงคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าชีวิต มาเรียตัวสั่นเมื่อเขาจ้องตาเธอด้วยสายตาแข็งกร้าว เธอรู้ว่าชีวิตของเธอไม่ปลอดภัยอีกต่อไป แต่เธอยังเงียบเพราะไม่มีที่ให้หนี เธอเป็นเพียงคนงานต่างด้าวในดินแดนที่ไม่ใช่บ้านเกิด คืนหนึ่งเธอเดินไปที่ระเบียงเล็กด้านหลังคฤหาสน์ เธอมองไฟระยิบของเมืองดูไบที่สว่างทั้งคืน เธอสูดกลิ่นน้ำมันและควันรถที่ลอยมาตามลมร้อน เธอคิดถึงบ้านเกิดที่มีอากาศชื้นและกลิ่นทะเลอ่อนๆ แต่ความจริงตรงหน้าทำให้เธอแทบหายใจไม่ออก ในขณะที่เธอกำลังฝันถึงการกลับบ้าน บิลานกำลังคิดหาวิธีปกปิดความลับนี้ เขาไม่อาจยอมให้ใครรู้เรื่องที่เกิดขึ้น ทุกการเคลื่อนไหวของเขาเต็มไปด้วยแรงกดดันมหาศาล เขาดื่มเหล้าคืนแล้วคืนเล่าในคลับหรูของดูไบ เสียงดนตรีดังกลบความคิดแต่ไม่อาจลบความกลัว เพื่อนสนิทบางคนเริ่มสงสัยพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของเขา แต่ไม่มีใครรู้ความจริงที่กำลังคุกคามตระกูลใหญ่ เช้าวันหนึ่งบิลานมองเงาตัวเองในกระจกห้องน้ำ ตาเขาแดงก่ำและเต็มไปด้วยความเครียด เขาตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เปิดเผย เขาพึมพำกับตัวเองว่าเกียรติของครอบครัวต้องมาก่อน มาเรียไม่รู้เลยว่าการสารภาพของเธอได้เปลี่ยนชะตาชีวิต คืนถัดมาเสียงประตูเหล็กคฤหาสน์ดังปังท่ามกลางความมืด บิลานเดินเข้ามาหาเธอในห้องพักเล็ก แสงไฟสีเหลืองจากหลอดเก่ากระพริบไม่หยุด เขายืนเงียบก่อนจะพูดว่าเราต้องหาทางออก เสียงของเขาเย็นชาจนเธอขนลุก หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก และในความเงียบนั้นเธอเริ่มเข้าใจว่าคำว่าเกียรติอาจหมายถึงความตาย คุณอยากให้ผมเขียนต่อ part 2เลยไหมครับ โดยให้เดินเรื่องเข้มข้นขึ้นจนใกล้การก่อเหตุ หรืออยากเก็บทีละตอนก่อน ได้เลยครับนี่คือ part 2ของเรื่องราวความยาวประมาณ 9501050 คำ ภาษาไทย ต่อเนื่องจาก part 1สไตล์เล่าเรื่องสั้นชัดมีจังหวะเว้นเพื่อการพากย์และทิ้งปมต่อไปใน part 3 part 2รุ่งเช้าที่ดูไบแดดแรงจนพื้นหินร้อนเหมือนเตาเผา เสียงเครื่องปรับอากาศในคฤหาสน์ดังหึงไม่หยุด กลิ่นกาแฟเข้มลอยไปทั่วห้องรับแขกใหญ่โต บิลานนั่งนิ่งบนโซฟาหนังสีดำเงาวับ มือเขากำแน่นจนข้อนิ้วขาวซีด สายตาเขาจ้องไปที่โทรศัพท์ที่สั่นไม่หยุด ข้อความจากเพื่อนเตือนให้ไปออกงานสังคมคืนนี้ แต่มันไม่อาจดึงเขาออกจากความคิดที่กัดกินหัวใจ ทุกครั้งที่หลับตาเขาเห็นใบหน้าของมาเรีย เห็นดวงตาที่เต็มไปด้วยความกลัวและน้ำตา เสียงเธอร้องไห้ยังดังสะท้อนในหัวเขา เขาพยายามดื่มเหล้าเพื่อลืมแต่ยิ่งเมายิ่งชัดเจน ในอีกมุมของคฤหาสน์มาเรียเดินช้าๆอย่างอ่อนแรง เธอถือถังน้ำชามือสั่นและเหงื่อไหลเต็มหน้าผาก ทุกก้าวเหมือนหนักขึ้นเพราะชีวิตอีกคนในท้อง เธอพยายามหลบสายตาของบิลานที่มักมองตาม แต่ในใจเธอเต็มไปด้วยคำถามว่าจะหนีไปไหนได้ เธอไม่รู้กฎหมายที่นี่ และไม่มีใครช่วยเหลือ ทุกคนในบ้านทำงานด้วยความกลัวและความเงียบ มีเพียงเสียงนาฬิกาแขวนที่ดังติ๊กต๊อกในโถงยาว คืนนั้นบิลาลเดินเข้าไปในห้องทำงานของพ่อ ห้องเต็มไปด้วยกลิ่นไม้โอกอและหนังสือเล่มหนา บนโต๊ะมีกรอบรูปครอบครัวขนาดใหญ่ ภาพนั้นคือเครื่องเตือนใจถึงเกียรติที่ต้องรักษา เขาได้ยินเสียงพ่อเคยพูดซ้ำในหัวว่า เกียรติของตระกูลสำคัญยิ่งกว่าลมหายใจ เขากำมือแน่นและตัดสินใจแน่วแน่ขึ้นกว่าเดิม มาเรียเริ่มสังเกตสิ่งผิดปกติรอบตัวในบ้าน บางคืนมีเสียงฝีเท้าหนักเดินบนหน้าห้องพักเธอ เธอได้กลิ่นบุหรี่ลอยเข้ามาทั้งที่ไม่มีใครสูบไกล หลอดไฟในห้องเธอกระพริบเหมือนมีใครจงใจทำลาย เธอสะดุ้งทุกครั้งที่เสียงประตูเหล็กดังปังตอนดึก เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกเฝ้ามองอยู่ตลอดเวลา ความกลัวทำให้เธอเขียนบันทึกลงในสมุดเก่า เธอซ่อนมันไว้ใต้ฟูกเตียงแข็งกระด้างในห้องเล็ก ในบันทึกเธอเขียนถึงความจริงที่ไม่อาจบอกใคร เธอบันทึกชื่อของบิลาลไว้ชัดเจน เธอเขียนถึงคืนแรกที่ทุกอย่างเริ่มต้น และเขียนถึงชีวิตใหม่ที่กำลังเติบโตในท้อง ในอีกด้านหนึ่งบิลาลเริ่มกังวลว่ามีใครสงสัย คนงานแม่บ้านอีกคนชื่อโรซานเริ่มมองเขาแปลกๆ เธอเห็นเขาเดินเข้าห้องพักมาเรียบ่อยครั้ง เขาพยายามใช้เงินปิดปากแต่สายตาเธอไม่เปลี่ยน เขารู้ดีว่าเสียงกระซิบเล็กน้อยก็อาจลามไปทั้งเมือง และหากถึงหูพ่อแม่ชื่อเสียงตระกูลจะพังทลายทันที คืนวันศุกร์มาถึงพร้อมเสียงสวดจากมัสยิดไกลบ้าน เสียงก้องสะท้อนผ่านอากาศร้อนจนขนลุก มาเรียนั่งกุมท้องในห้องเล็กน้ำตาไหลไม่หยุด เธอเริ่มคิดจริงจังว่าจะหนีออกไป เธอวางแผนเก็บเงินเล็กน้อยที่ซ่อนในกล่องไม้ เธอคิดจะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมชาติ แต่ทุกก้าวเต็มไปด้วยความเสี่ยงหากถูกจับได้ คืนนั้นเองบิลาลเดินมาหาเธออีกครั้ง เขาถามตรงๆว่าเธอคิดหนีหรือไม่ เธอตกใจเพราะไม่เคยบอกเรื่องนี้กับใคร เขายิ้มบางๆแต่ดวงตาเย็นเหมือนก้อนน้ำแข็ง เขาพูดเบาๆว่าไม่มีใครออกจากบ้านนี้ได้หากไม่อนุญาต หัวใจมาเรียเต้นแรงจนแทบเป็นลม เธอรู้แล้วว่าเขาจับตามองทุกการเคลื่อนไหว คืนต่อมาลมทะเลทรายพัดแรงจนหน้าต่างสั่น เสียงเหล็กกระทบกันดังเหมือนคำเตือนลึกลับ มาเรียนั่งเงียบในความมืดกลัวจนมือสั่น เธอเอื้อมไปหยิบสมุดบันทึกเพื่อเขียนความรู้สึกสุดท้าย เธอเขียนว่าเธอได้กลิ่นอันตรายใกล้เข้ามาแล้ว และเธอไม่มั่นใจว่าจะมีชีวิตรอดอีกนานเท่าไหร่ ในเวลาเดียวกันบิลาลเริ่มติดต่อเพื่อนบางคนในเงามืด เขาถามหาคนที่สามารถจัดการปัญหาได้โดยไม่ทิ้งร่องรอย การสนทนานั้นเกิดขึ้นในผับมืดที่เต็มไปด้วยกลิ่นบุหรี่ เสียงดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ดังก้องจนแทบไม่ได้ยินคำพูด เพื่อนของเขาหัวเราะเบาๆก่อนแนะนำใครบางคนที่อันตราย บิลาลกลับมาบ้านด้วยหัวใจหนักอึ้งและความตั้งใจชัดเจน ในคฤหาสน์ทุกอย่างเหมือนปกติแต่เต็มไปด้วยความเงียบ เสียงน้ำพุหินอ่อนดังเบาๆกลบความตึงเครียดในอากาศ มารียังคงทำงานเช็ดพื้นและซักผ้าเหมือนเดิม แต่เธอเริ่มเห็นเงาดำตามหลังกำแพงทุกค่ำคืน บางครั้งเธอหันไปก็พบว่ามีใครยืนอยู่จริงๆ ชายแปลกหน้าที่ไม่ใช่คนงานประจำบ้าน เขายืนเงียบมองเธอจากมุมมืดแล้วหายไป เธอรีบกลับเข้าห้องและล็อกประตูแน่น เธอกอดสมุดบันทึกไว้เหมือนเป็นเพื่อนคนสุดท้าย และในความมืดนั้นเธอรู้แล้วว่าเกมอันตรายได้เริ่มขึ้นจริง คุณอยากให้ผมทำต่อ part 3เลยไหมครับ โดยจะเริ่มดันเนื้อหาไปสู่การเผชิญหน้าครั้งใหญ่ และความรุนแรงใกล้จุดแตกหัก ได้เลยครับนี่คือ part 3ความยาวราว 9501050 คำต่อเนื่องจาก part 2โดยจะเข้มข้นขึ้นมาก มีการเผชิญหน้าหนักความตึงเครียดสูง และวางปมใหญ่ไว้สำหรับ part 4 part 3 คืนหนึ่งฟ้าดูไบมืดสนิทแม้ไฟถนนสว่างจ้า ลมทะเลทรายพัดแรงจนม่านระเบียงสะบัดเสียงดัง ในคฤหาสน์ใหญ่ทุกอย่างเงียบเหมือนถูกกลืนด้วยเงามืด เสียงนาฬิกาโบราณดังติ๊กต๊อกทุกวินาทีชวนใจสั่น มาเรียนั่งกุมท้องในห้องเล็กดวงตาเต็มด้วยน้ำตา เธอรู้แล้วว่ามีเงาดำเฝ้าตามทุกย่างก้าวของเธอ ชายปริศนาที่บิลาลเรียกมาโผล่หน้ามาอีกครั้ง เขายืนเงียบมองเธอผ่านหน้าต่างเหมือนนักล่า เธอรีบปิดม่าน แต่ยังได้ยินเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนกลองสงครามไม่มีวันหยุด เธอพยายามนั่งเขียนบันทึกแต่ปากกาสั่นไม่หยุด ตัวอักษรเต็มไปด้วยความสั่นไหวและคราบน้ำตา เธอเขียนชัดว่าเขาจะฆ่าเธอเพื่อลบเกียรติบาดแผล ในอีกด้านบิลาลยืนบนระเบียงชั้นสองมองไปในมืด แสงไฟเมืองสะท้อนตาเขาแต่ภายในเต็มไปด้วยความว่างเปล่า เสียงเครื่องยนต์จากถนนไกลดังเข้ามาเหมือนเสียงหลอน เขาคิดวงเวียนว่าต้องจัดการเรื่องนี้คืนนี้ ในใจเขามีเพียงภาพพ่อกับคำสั่งเรื่องเกียรติ เขาเดินลงบันไดไม้ที่ดังเอียดทุกก้าว มือเขาล้วงเข้าไปในเสื้อหยิบวัตถุแข็งเย็นเฉียบ มันคือมีดพกเล่มเล็กแต่คมจนแสงสะท้อนวับ เขาก้าวไปยังทางเดินแคบที่มืดสนิท เสียงฝีเท้าของเขาดังก้องสะท้อนเหมือนเสียงปีศาจ มาเรียได้ยินเสียงใกล้เข้ามา และรีบปิดไฟ เธอหายใจเบาจนแทบไม่ได้ยินเสียงตัวเอง มือเธอกอดสมุดบันทึกแน่นเหมือนกรอสุดท้าย ประตูห้องสั่นแรงเมื่อมีคนบิดลูกบิดเหล็ก เสียงโลหะเสียดังแสบหูทำให้เธอแทบกรีดร้อง บิลาลผลักเข้ามาพร้อมสายตาเย็นเยียบ แสงไฟนีออนสีเหลืองกระพริบส่องเงาเขายาวเหยียด เขายืนเงียบสักพักก่อนถามว่าทำไมไม่เชื่อฟัง เสียงเขาเบาแต่ชัดจนเธอขนลุกทั้งตัว มาเรียร้องไห้บอกว่าขอแค่ให้เธอมีชีวิต เธอบอกว่าเธอจะหนีไปไกลไม่กลับมาอีก บิลาลส่ายหัวช้าๆ และพูดว่าช้าเกินไปแล้ว เขาก้าวเข้ามาใกล้เธอทีละก้าว มือเขาถือมีดที่สะท้อนเงาไฟหน้าหวาดกลัว มาเรียถอยจนติดกำแพงห้องแคบอึดอัด เธอกรีดร้องเสียงดังจนสะเทือนทั้งคฤหาสน์ เสียงนั้นทำให้โรซานวิ่งมาจากอีกฟากบ้าน โรซานเคาะประตูพร้อมตะโกนเรียกชื่อมาเรีย บิลานหันขวับสายตาเต็มด้วยความโกรธ เขากระชากแขนมาเรียและปิดปากเธอแน่น น้ำตาเธอไหลอาบแก้มจนเปียกมือเขา เขาพูดเบาๆข้างหูเธอว่านี่คือทางเดียว โรซานยังคงเคาะประตูเสียงดังรัวไม่หยุด บิลานตัดสินใจผลักมาเรียเข้ามุมและเปิดประตู เขายิ้มให้โรซานเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาพูดว่ามาเรียไม่สบายเลยกำลังพักผ่อน โรซานชำเลืองเข้าไปแต่ไม่เห็นอะไรชัด บิลานปิดประตูทันทีเสียงดังจนพื้นสั่น เขาหันกลับมามองมาเรียที่ตัวสั่นอย่างสิ้นหวัง เขายกมีดขึ้นสูงแสงสะท้อนวูบวาบในห้องเล็ก แต่ก่อนที่มีดจะตกลงเสียงโทรศัพท์เขาดังขึ้น เสียงเรียกเข้าจากพ่อที่อยู่ต่างประเทศในขณะนั้น เขายืนนิ่งเหงื่อแตกเต็มหน้าผาก มือเขาสั่นจนเกือบปล่อยมีดหลุด เขาตัดสินใจรับสายและเดินออกไปที่ระเบียง น้ำเสียงพ่อดังเข้มสั่งให้เขาไปพบด่วนในเช้า บิลานเงียบฟังเหมือนเด็กถูกดุดา เขามองมีดในมือแล้วกำแน่นจนเลือดซึม มารียังคงนั่งกอดท้องหอบหายใจแรง เธอเห็นเขาเดินออกไปทิ้งเธอไว้กับความมืด แต่เธอรู้ดีว่านี่ไม่ใช่การรอดชีวิตจริง นี่คือเพียงการเลื่อนเวลาของฝันร้ายที่ใกล้เข้ามา คืนนั้นเธอซ่อนสมุดบันทึกไว้ในช่องลับพื้นไม้ เธอภาวนาว่าหากวันหนึ่งเธอหายไปใครสักคนจะเจอ เธอเขียนหน้าสุดท้ายว่าเขาจะไม่หยุดจนกว่าเธอตาย เช้าวันถัดมาแดดแรงเผาพื้นทรายจนร้อนจัด บิลานสวมสูทสีดำขึ้นรถหรูไปพบพ่อ ในรถกลิ่นเครื่องหนังใหม่ผสมเหงื่อเขาชวนอึดอัด เขามองออกไปนอกหน้าต่างเห็นเมืองเต็มไปด้วยหอคอยแก้ว แต่ในหัวเขาเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องเมื่อคืน พ่อมองเขาด้วยสายตาแข็งกร้าวและถามตรง พ่อถามว่ามีเรื่องอื้อฉาวอะไรที่เขาปิดบัง บิลานตัวสั่นแต่พยายามโกหกด้วยเสียงเรียบ พ่อเตือนว่าหากมีเรื่องทำลายชื่อเสียงจะไม่อภัย คำพูดนั้นเหมือนคำตัดสินโทษประหารในหัวเขา เขารู้ว่าเขาไม่มีทางเลือกอีกต่อไป ในค่ำคืนนั้นเขากลับคฤหาสน์ด้วยหัวใจมืดดำยิ่งกว่าเดิม เขาเดินไปที่ห้องมาเรียพร้อมตัดสินใจครั้งสุดท้าย เสียงรองเท้าหนังดังตึงตังสะท้อนตามถงยาว ไฟในบ้านกระพริบเหมือนจะดับลงทุกหลอด เธอนั่งรออยู่ในความมืดดวงตาเต็มด้วยความสิ้นหวัง เมื่อเขาเปิดประตูเข้ามาเงียบเธอรู้ว่าถึงเวลาแล้ว เธอกรีดร้องสุดเสียงหวังให้ใครได้ยินอีกครั้ง แต่เสียงนั้นกลับถูกกลืนหายไปในคฤหาสน์หรู และในวินาทีนั้นโชคชะตาของเธอเหมือนถูกขีดเส้นตาย คุณอยากให้ผมเขียนต่อ part 4เลยไหมครับ เพื่อคลี่คลายทุกเงื่อนปม และพาไปสู่ตอนจบที่หักมุม ครับนี่คือ part 4ของเรื่องความยาวราว 9501050 คำปิดเนื้อหาชุดแรกของทั้ง 4 ตอน แต่ทิ้งปมใหม่ และหักมุมให้เรื่องไปต่อได้ part 4 คืนนั้นท้องฟ้าเหนือดูไบมืดดำไร้แสงดาว แม้เพียงดวงเดียว เสียงลมทะเลทรายพัดแรงจนฝุ่นทรายเคาะกระจกดังที ในคฤหาสน์อันมาซีเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง โถงหินอ่อนสะท้อนเงาไฟสลัวเหมือนหลอนผีในความมืด บิลานเดินช้าๆถือมีดในมือที่สั่นไม่หยุด แสงมีดวูบวาบตามจังหวะไฟนีออนที่กระพริบไม่เป็นจังหวะ มาเรียยืนพิงกำแพงตัวสั่นกอดท้องแน่น เสียงสะอื้นของเธอดังก้องไปทั่วห้องเล็ก บิลานมองเธอเหมือนมองสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ เขาก้าวเข้าไปช้าๆจนกลิ่นเหงื่อและกลิ่นน้ำยาซักผ้าปะปน เธอร้องไห้บอกว่าเธอไม่ต้องการอะไรเลยนอกจากชีวิต เขาตะโกนกลับว่าเกียรติของครอบครัวไม่อาจแลกได้ เสียงตะโกนสะท้อนผนังจนเหมือนเสียงสัตว์ป่าในกรง มาริทรุดลงกับพื้นน้ำตาประเต็มแก้ม เธอพยายามยื่นสมุดบันทึกที่ซ่อนไว้ให้เขา เธอบอกว่านี่คือความจริงทั้งหมดหากเธอไม่รอด บิลานคว้าสมุดไปแต่ไม่ทันเปิดอ่าน เสียงฝีเท้าหนักดังขึ้นด้านนอกห้องทันที เขาตกใจหันไปเห็นโรซานถือไฟฉายยืนหน้าประตู โรซานตะโกนเรียกชื่อมาเรียด้วยเสียงสั่นเครือ บิลานวิ่งไปผลักเธอจนไฟฉายตกกระแทกพื้นแตก แสงไฟกระพริบสว่างมุมห้องเผยให้เห็นเลือดซึมจากมือบิลาน มาเรียกรีบร้องสุดเสียงพยายามลุกขึ้นหนี บิลานจับแขนเธอไว้แน่นจนเธอแทบหายใจไม่ออก โรซานกรีดร้องขอให้เขาหยุดทันที แต่เขาหันไปด้วยดวงตาแดงก่ำเต็มด้วยความบ้าคลั่ง เสียงมีดหล่นกระทบพื้นดังแกร่งสะท้อนก้องไปทั่วห้อง โรซานฉวยโอกาสคว้ามือมาเรียดึงออกไปทางประตู ทั้งสองวิ่งไปตามโถงมืดที่เต็มด้วยเสียงลมพัด บิลานก้มเก็บมีดแล้ววิ่งตามเหมือนนักล่าไร้สติ เสียงฝีเท้าดังตึงตังบนพื้นหินอ่อนดังราวเสียงค้อง มาเรียหอบหายใจแรงจนเหมือนจะขาดใจ โรซานดึงเธอผ่านโถงใหญ่ไปยังประตูหลังคฤหาสน์ แต่ประตูถูกล็อกจากด้านนอกด้วยกุญแจเหล็กสนิมเขรอะ เสียงกุญแจสั่นดังขณะที่โรซานพยายามดึงแรงสุดตัว บิลานใกล้เข้ามาพร้อมเสียงหอบกระชั้นและมีดในมือ มาเรียร้องไห้กอดท้องตัวเองแน่นจนตัวสั่น ทันใดนั้นเสียงไซเรนตำรวจดังขึ้นไกลๆจากถนนใหญ่ บิลานชะงักไปชั่วขณะดวงตาเต็มด้วยความสับสน โรซานกรีดร้องให้มาเรียหนีไปทางหน้าต่างเล็ก ทั้งสองพยายามปีนออกแต่ช่องแคบและสูงเกินไป บิลานพุ่งเข้ามากระชากแขนมาเรียเต็มแรง เธอล้มลงพื้นเสียงศีรษะกระแทกหินดังสนั่น เลือดไหลซึมออกเปื้อนพื้นเย็นเยียบสีเทา บิลานยืนนิ่งมองภาพตรงหน้าด้วยมือสั่นหนัก โรซานผลักเขาสุดแรงจนเขากระแทกกำแพง มีดหลุดจากมือกลิ้งไปตามพื้นเสียงดังต่อเนื่อง เสียงไซเรนดังใกล้ขึ้นจนสะท้อนเข้ามาในบ้าน บิลาลเงยหน้ามองเพดานราวกับทุกอย่างถล่มลง เขารู้ว่าทุกอย่างจบแล้ว แต่สายตายังวาวโรจน์ ตำรวจบุกเข้ามาพร้อมไฟฉายส่องทั่วคฤหาสน์ ภาพที่พวกเขาเห็นคือมาเรียนอนจมกองเลือด โรซานกอดเธอร้องไห้เสียงดังแทบขาดใจ บิลาลยืนห่างออกไปหน้าซีดเงียบงัน เจ้าหน้าที่สั่งให้เขาวางอาวุธและยกมือขึ้น เขามองไปที่สมุดบันทึกในมือซ้ายที่ยังถืออยู่ เขายกมันขึ้นสูงเหมือนจะเผามันทิ้งต่อหน้าทุกคน แต่เจ้าหน้าที่กรูเข้ามาจับเขากดกับพื้นทันที เสียงกุญแจมือคลิกดังสะท้อนโถงหินอ่อนว่างเปล่า มาเรียหอบหายใจอ่อนแรงดวงตาเริ่มปิดลง โรซานกรีดร้องขอให้รีบพาเธอส่งโรงพยาบาล เลือดไหลนองพื้นจนซึมเข้าเสื่อหนาใต้ตัวเธอ ในวินาทีสุดท้ายเธอกระซิบเบาๆให้โรซานฟัง เธอบอกว่าลูกในท้องไม่ใช่ของบิลาล คำพูดนั้นทำให้โรซานช็อกจนตัวแข็งไปทันที ตำรวจรีบพาตัวบิลาลออกไปท่ามกลางความโกลาหล เขายังคงหัวเราะเบาๆราวกับไม่สนใจอะไรอีก เสียงหัวเราะนั้นดังก้องไปทั่วคฤหาสน์เหมือนเสียงปีศาจ โรซานนั่งกอดมาเรียที่อ่อนแรงเต็มที่ เธอยังสับสนกับคำสารภาพที่ได้ยิน หากลูกไม่ใช่ของบิลาลแล้วความจริงคืออะไร สมุดบันทึกที่เปื้อนเลือดตกอยู่บนพื้นข้างกาย หน้าสุดท้ายมีเพียงข้อความสั้นๆ เขียนด้วยลายมือสั่น เธอเขียนว่าความลับนี้จะทำให้ครอบครัวอันมาซีล่มสลาย ไฟฉายตำรวจส่องไปที่หน้ากระดาษเผยข้อความชัดเจน เจ้าหน้าที่คนหนึ่งหยิบขึ้นมาอ่านแล้วเบิกตากว้าง เขามองไปที่โรซานด้วยสีหน้าตกใจอย่างสุดขีด เพราะชื่อที่เขาเห็นในบันทึกไม่ใช่ชื่อบิลาล แต่เป็นชื่อของชายอีกคนที่ทุกคนรู้จักดี และเขาคือหัวหน้าครอบครัวอันมาซีเอง คุณอยากให้ผมเขียน part 5ต่อไปไหมครับ เพื่อขยายผลจากหักมุมนี้ว่าความลับที่แท้จริงเกี่ยวข้องกับพ่อผู้ทรงอำนาจของบิลาล